สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตอาการข้อขาอักเสบของแม่นาริตะค่ะ นี่ก็กินเวลาไปประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วค่ะ อาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะ คุณหมอก็ฉีดยาไม่แรงนะคะ เพราะเราสงสัยว่าแม่นาริตะจะท้องนะคะ นางเป็นสาวท้องแรกค่ะ ไม่กล้าทำอะไรมาก พอมาวันนี้นะคะ หลังจากที่ตอนแรกแค่ขาบวม แล้วก็เล็บฉีก แล้วก็มีการตัดเล็บ มีการตัดแต่งเล็บนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอก็ฉีดยาให้ แล้วก็เหมือนกับอาการจะดีขึ้น หลังจากนั้นก็กลับมาอักเสบอีกค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดยาไปสองครั้งแล้วค่ะ อาการก็ยังไม่ดีขึ้น จากที่เคยวิ่งได้ซนได้นะคะ ภาพที่เห็นนี้ก็คือตอนนี้ขายังไม่เป็นนะคะ ตอนที่เป็นนี่ก็คือขาจะงอๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังขาตรงแล้วก็งอ
งัวมันเจ็บขาอยู่
แล้วก็
ไม่รู้เป็นไรของมัน
ภาพนี้ก็คือเล็บฉีกนะคะ
บวมเป่งเลย
หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดแต่งเล็บ
เดินไม่ค่อยได้นางนาริตะ
แล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบให้ค่ะ คุณหมอก็ไม่กล้าปล่อยยาแรงนะคะ เพราะกลัวว่าแม่นาริตะจะมีอาการแท้งลูกค่ะ
เจ็บขาอยู่เนี่ย
จากที่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีอาการเรื้อรังนะคะ มาวันนี้นะคะ ผ่านไปสามอาทิตย์ไม่ดีขึ้น
ต้องให้หมอมาดูแล้ว
พรุ่งนี้คุณหมอจะมาฉีดยาเป็นรอบที่สามค่ะ รอบนี้ทางเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงค่ะ แต่ที่ผ่านมาคุณหมอก็เพิ่มความแรงของยา ก็ไม่ ไม่มีผลกระทบกับลูกในท้อง แต่พรุ่งนี้อาจจะเพิ่มความแรงของยาอีกค่ะ ยังไงก็ท่านใดที่มีความรู้ช่วยแนะนำเราด้วยนะคะว่าเราควรจะทำยังไงกับแม่นาริตะดีค่ะ ตอนนี้แม่นาริตะก็ยังกินหญ้าได้ดีค่ะ แล้วก็บางครั้งถ้าเมื่อยที่จะยืนสามขา นางก็จะนอนลงค่ะ แต่ตอนนี้ขาของนางเนี่ยตรงข้อเนี่ยหักพับไปข้างหลังเลยค่ะ เดี๋ยวดูในภาพต่อไปนะคะ ลักษณะของเท้านี่ก็คือหักพับเลย อืม คงจะอักเสบมาก เราไม่รู้ว่าจะสามารถยืดออกมาได้อีกไหมนะคะ ยังไงก็รอลุ้นด้วยค่ะ จากการที่เราก็ห่วงว่าแม่นาริตะจะแท้งลูก ก็เลยไม่ให้คุณหมอฉีดยาแรงตั้งแต่แรกค่ะ เพราะว่าถ้าแม่นาริตะท้อง ตอนนี้ท้องน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วค่ะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดค่ะ ลักษณะของเท้าจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ งอมาข้างหลังแบบนี้เลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ก็รอดูว่าถ้าพรุ่งนี้คุณหมอมาฉีดยาอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นยังไงค่ะ รอคำวินิจฉัยจากคุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Lert Farm ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ